ทำไมไม่เห็นมีเพลงวะ เพลงมาดิ เอ้าเพลงไม่มา ก็ได้ร้องเองก็ได้強くなれるのよした僕をโอ้ยพอพอพอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วใน Punk Play Channel นะฮะ X2 นะ วันนี้เรามาเล่นเกมSlayer Tycoon เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาเล่นใน skin ใหม่นะครับ ก็เป็น skin รีวาย รีวายหรือเปล่าวะ นึกว่าเอเลนนะครับ เป็นรีวายนะ แต่ว่าด้วยสีสันหน้าตามันเป็นแบบ nerd nerd แบ๊วแบ๊วอย่างเงี้ยมันเลยดูไม่ใช่รีวายแต่ความจริงเป็นรีวายนะ เวลาผมไปเล่นเกมอื่นๆเนี่ย คนก็จะมาทักข้างๆว่า เฮ้ย เอเลน เอเลน ผมก็ what the fuck it's not Eren he's Levi อะไรเงี้ย ผมก็แบบ เฮ้ย มึงมันเป็นรีวายนะ มึงมองเป็นเอเลนได้ไงวะโหอุตส่าห์แบบ ก็อุตส่าห์เติม skin มาขนาดนี้ โอเคครับผม วันนี้เราจะเข้าเรื่องเลยแล้วกัน นะ วันนี้เรามาเป็นช่างไม้มือสมัครเล่นเนาะ ตัดไป ตัดได้ปะวะ ต้นฟูจิอ๋อตัดได้ครับผม คือวันนี้เราจะเป็นอสูรนะครับ เราหาบ้านลงก่อนให้ตรงนี้นี่ เออ ตรงนี้ว่างพอดีเลย ไปเข้าไปเลย demon ตรงนี้ว่างเป็นอสูรพอดีเลย ตอนนี้ก็ตัดได้นะ แต่ว่าไอ้ต้นที่มันอยู่รอบๆบ้านน่ะ ตัดไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นคล้ายๆ barrier ของบ้านหลังนั้น โอเคเนาะ ผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน จนกว่าจะได้เงินเยอะๆ ทีนี้ผมก็จะมาซื้อวิชาเลือดอสูร อสูรข้างขึ้น ว้าว อสูรข้างขึ้นที่ 3 นะครับ อาคาสะนั่นเอง ตอนนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อน ตีไม้ไป เพราะว่ายังไงก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะนะ อสูรนี่ใช้เงินแม่ง60,000 60,000 70,000君と夏のあれ将来の夢追いな希望を忘れない10年間のดูดิมันหวดกันมันจัดอะไอพวกที่มันมีปราณเย็ดเคเคจะไม่มีอะเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอาสักหน่อยก็ได้โอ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 ้เบาเบาไอ้ชายเอ้ย ตายซะ ได้เงินเท่าไหร่ โอ้เยอะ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 พอตัวพอตัว เฮ้ยเฮ้ยเงินว่ะทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันฆ่าแต่มันไม่เอา เฮ้ยมันอะไรของมันวะ โอ้โห ผมอย่างเงี้ยต้องหลอยแล้วครับ เก็บมันเลยครับผม 2,000 ฟรีๆครับทุกคน เฮ้ยมันจะตายแล้วทุกคน เดี๋ยวผมรอหลอยตังค์ดีกว่า ทุกคนเตรียมนะ ความน่าเกลียดกำลังจะเยือนนะครับทุกคน ดูนะ ดูคนน่าเกลียดนะ โอ้ยเป็นไงโอ้ชนะข้างแล้วเว้ยใช้ขวาน ไปแล้วจ้า <laughs> โอ้โคตรเท่ดูน่อข้างคืนที่3มาแล้วจ้า ทำไมมันดูไร้บารมีมาบ้านเราเดี๋ยวผมสร้างกำแพงก่อนดีกว่าเป็นเขตอาณาเขตกั้นไว้ว่าเอ้ยนี่มันบ้านฉันนะ นี่ไงเห็นไหม นี่ทำให้มันดูแบบมีความ ไพเรตส่วนตัวหน่อยนะ อะไรครับพี่ครับอะไรครับอะไรครับปลาเริ่มต้นอะไรครับเข้ามาในระยะผมก็ตายแล้วอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวสักหน่อยซื้อให้หมด อันนี้คือมันสำคัญนะอูด้งนะก็คือ ก็เหมือนที่ผมไปซื้อกับน้องแว่นคนนั้นน่ะที่คือ ก็คือเขาจะให้เลือดอ่ะจะตายละกินเข้าไป นี่เป็นไงล่ะโอเคผมสู้เลยนะ Shockwave Art นะทุกคน ลุยออกล่าออกล่า ผมจะทำได้อย่างปากพูดไหมวะที่ว่า2คนก็ไหวปานเนี้ยอ่ะผมลองดูนะ อัศนีผมจะลองสู้กับเขาดูไหมหรือไง ผมก็ไม่รู้ว่ะ มาอัศนีมา อะไรอะ Where are you กูก็คนเนี่ยเพื่อนเป็นไรอะ เฮ้ยไอ้นี่ อย่ามาเดินแคทวอล์กตรงนี้ออกไป โหเจ็บนั่นน่ะเจ็บนั่นน่ะ เจ็บจัดๆเลย เชี่ยปานเริ่มต้นว่ะทุกคน มาปานเริ่มต้นมา มาดิ ฮิโนคามิคังงูระอย่างงั้นเหรอ เอาหนีเฉยเลยอะไรปานเริ่มต้นอย่ากลัวดิ อ้าวยังไงยังไงปาดไปไหนครับปาดก็ปาดไม่โดน มาฮิโนคามิคังงูระเอาหนีไปซะแล้ว หนีไปซะแล้วยังไม่ได้โชว์ท่าไม่ตายเลย เดี๋ยวผมเปิดโหมดก๊อตก่อนนะทุกคน อูด้งแป๊บ วิชาเลือดอสูรความยุ่งเหยิงโอ้โหมันบินขึ้นฟ้าไปไหนของมันวะ ไอ้นี่กลัวจนขี้หดตดหายนะ เอ๋แม่งหนีทำไมวะมาดิ ไปไหนละ เฮ้ยอากาศาวะทุกคนไม่ได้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 โลกใบนี้มีอากาศาได้แค่คนเดียว จะมาเป็นก๊อปกันไม่ได้ทุกคนมึงมานี่ ออกไป โอ้ยไอ้นี่ขารัวเลย เอาไปแดกสักขารัวๆอย่างเงี้ย อากาศามีได้แค่คนเดียวอากาศามีได้แค่คนเดียว เอาไปไหนละนี่ไง มาดิ โอ้โหมันจะตายทุกคนมันลุมกันเยอะจัด กินอาหารแป๊บ ต่อยไปต่อยไปอ่ะเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โอ้โอ้ เบาได้เบาพี่ โอ้โหมันเยอะเกินทุกคนผมต้องกินอ่ะ โอ้เชดโอ้เชดทำไมคนนี้มันเก่งจังอะ รอนะรอจังหวะวิ่ง เฮ้ยมันจะต่อยผมแบบเป็นกลมๆเอาว่าละ มาดิ จะตายแล้วมาดิ ยังไงทุกคน เอ้ยเป็นไงแล้วตายเพราะผมอากาศะตัวจริงอะครับขนาดเลือดเหลือติ่งแมวนะ สุดยอดไหมล่ะ ไอ้ที่ผมกินตอนแรกอูด้งนี่คือกินได้นะเพราะว่ามันโดน skill จากหลายตัวมากๆมันไม่ได้โดนแค่ไอ้นี่นะ มันโดน อัศนีด้วยปานอัศนีของเซเนสึนะครับ มันก็ปาดผมเข้ามาอะไรเงี้ยดังนั้นผมก็มีสิทธิ์กินนะ โอเคโอเคโอ้ shit ใจเย็นๆดิใจเย็นๆใจเย็นเพื่อนฆ่าไม่ได้หรอก เดี๋ยวขอไปกินก่อนผมจะไม่ตายนะครับผมถ้าตายนี่คือไก่นะ หยอกหยอกหยอกก็ไม่ใช่ขนาดนั้นไม่ได้ซีเรียสซีก๊อตขนาดนั้น เฮ้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนไหมไม่เอาดีกว่าใส่ชุดนี้ดีกว่า ถูกละถูกละ กินเข้าไปทุกคน บายอูด้นนะครับซื้อสดๆเยอะๆเลย เพราะต้องสดต้องสดต้องสด ต้องสดจริงนะครับ ไม่สดนี่คือแตกนะครับ โอเค ประมาณนี้ไป let's go วิชาเลือดอสูรความยุ่งเหยิงมา let's go ทุกคน อยู่ไหนวะมีใครให้1-1บ้าง อยู่ไหนวะ ไออัศนีนี่มันน่าจะไม่อยากจะไฟกับเรานะเพราะว่ามันเป็นเพื่อนกับเรา ไปครับผมตายไหม มันมีได้แค่คนเดียวเพื่อน คนเดียวก็พอคนเดียวก็พออยู่ไหนละ คนเดียวก็พอปานเนี้ยไม่ต้องมีหลายคนเข้าใจ แล้วผมตัวถลายไปไหนวะเนี่ย จะตายนะน่ะจะตายนะน่ะดูดิ โอ้โหวิ่งหนีจุดเลยดูดิจะตายจริง จะตาย <laughs> โคตรแรงอะทุกคนอาจจะตายจริงนะน่ะพี่แก จริงด้วยครับอาคาสะ อาคาสะอาคาสะหรออาคาสะหรอได้ข่าวเป็นอาคาสะหรอวะ มัวใหญ่แล้วเราใส่ skill มั่วนะใส่ skill มั่วนะโลกหรือเปล่าเรียบร้อยครับกลายเป็นฝุ่นไปเลยฟุตตี้ ชื่ออะไร Faulty Devil นะครับผม เป็นสัตว์ประหลาดนี่เอง โอเคผมจะไปจัดการอัศนีนะ แล้วก็จะจบคลิปแล้วครับเพราะว่าค่อนข้างยาวแล้วนะคลิปนี้ มาดูซิว่าผมกับเซนิสึใครจะชนะ อาคาสะกับเซนิสึ ไปครับ Shockwave ครับเป็นไหนละเอามันหายไปแล้วมันออกแล้วเหรอ โอ้เพื่อนทำไมออกไวจังอ่ะ โอ้เหงาเลยนะช่วงนี้ ไปไหนแล้วมีใครไหม เช็คแป๊บหนึ่ง ก็เยอะนะเฮ้ยมันก็ยังอยู่นะไอ้ฟอร์ตี้อ่ะ หายเฉยเลย มาผมให้เงินครับ มาแล้ว Forty Devil มา เอาปะ มา อะไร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 อย่ามั่วอย่ามั่วขอถือว่าขอ โอ้ผมต่อยผิดว่ะ มั่วนะอย่างนี้ เสร็จผมสิอย่างเงี้ยผมก็เตะฟรีเตะฟรีเตะฟรี ต่อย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 เข้าไปโอ้ยเจ็บเจ็บเฮ้ยผมเจ็บว่ะทุกคน เกินไปไอ้นี่มันต่อยแรงเกิน เอ้ยเจ็บเหมือนกันนะ เอาตายครับผมตายเอ้า ชนะนะครับสรุปแล้วอาคาสะมีได้แค่คนเดียวนะครับคือ อาคาสะรีวาย <laughs> โอเควันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ารักช่องเราแล้วเนี่ยอยากเห็นคอนเทนต์ ช่องเราอีกนะ ก็อย่าลืมกดปุ่มสีแดง เล็กๆอยู่ทางข้างล่างขวาให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ให้ผมลืมบอกกดไลค์ด้วย